ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนก็พี่กลับมา comeback นะครับ คิดถึงจังเลยนะครับ หลายๆคนก็บอกว่าพี่เล่น Free Fire หน่อยก็ เดี๋ยวเล่นให้ดูแล้วกันแต่ฝีมือพี่แม่งแบบกากไอ้แค่แบบโคตรกากเลยพี่ไม่ได้เล่นมาเป็นเดือนคือไก่มากคือพี่แบบ ขอเวลาแบบเหลาฝีมือสักแบบสักอาทิตย์หนึ่ง เอาเป็นว่าวันนี้พี่ก็จะมาบอกทุกคนว่าพี่ comeback แล้วแล้วก็เดี๋ยวพี่จะมาทำ clan CGG นะครับทำให้มันแบบว่าแบบกลับมาแบบเป็นที่น่าจดจำอีกครั้งหนึ่ง โดยการปั้นเยาวชนนะครับ พี่จะทำทีมแข่งอีกสักทีมหนึ่งเป็นทีมแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะทีมเด็กปั้นนะครับ ทีมเริ่มจากศูนย์แบบคนไม่มีอะไรคน no name แบบว่าอยากจะแบบเขาเรียกอะไรเป็นนักกีฬาอะไรเงี้ย พี่ก็พร้อมที่จะแบบว่าแบบคัดตัวนะครับผม พร้อมที่จะคัดเข้ามาอยู่ในทีมของพี่ พี่จะทำทีมเอง เรียกพี่ว่า life coach โชเซ่มูลินตุ๋ยแล้วกันนะครับผม คือพี่จะพาทีมเป็นแชมป์แบบรายการเล็กๆตามที่แบบว่าเขาแข่งกันตามกลุ่มตามอะไรก่อนแบบให้พวกเองแบบว่าไปพังงาดก่อน ขอแบบว่ายิงหัวคมๆอะไรเงี้ยแบบไม่ต้องทำอะไรคือเดินสโลว์ยิงหัวลูดทีละตี้ทีละตี้เลย พี่อยากได้ฝีมือที่แบบว่าเหนือมนุษย์แบบเนี้ย คือถ้ามีแบบว่ามานะ พี่ให้เงินเดือนเดือนละแสนนะครับ คือถ้ามีคนมีฝีมือแบบเนี้ยมา test ได้ และเองเอาเงินพี่ไปเลย4คนใช่ไหมพี่ให้400,000น้องๆ พี่ไม่ได้พูดเล่นนะ ถ้าเองทำได้กันจริงๆ เองเอาไปได้เลย และฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ว่าแบบ CGG กลับมาแล้วเว้ยเฮ้ยคือแบบว่าพี่กลับมาแล้วน้องๆพี่คิดถึงน้องๆมากมันอยากกอดมากอดมา คือแบบว่าแบบ เขินนะก็แบบว่าแบบไม่หายไปตั้งนานโดนด่าพ่อล้อแมวแบบเฮ้ยมึงแบบทิ้ง นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจริงๆไม่ครับ stream อยู่คนดูก็ดูเยอะอยู่ ถ้าคิดถึงพี่ก็มาที่นีโมแต่ว่าไม่ต้องละเพราะพี่ก็จะลงคลิป Free Fire ทุกวันนะครับ เดี๋ยวอีกสัก 2-3 วันเดี๋ยวพี่จะดวล1-1เพื่อโชว์ให้น้องๆดู พี่จะขอท้าไอราชาโนวันไออะไรไอสอนรามอะไรนั่นน่ะพี่อยากจะเจอมันมากเลยเดี๋ยวเราจะมา1-1ไอสอนรามเพื่อแบบตบโชว์นะเพื่อประกาศว่าพี่กลับมาแล้ว พี่จะมาทวงมงกุฎคืน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 1,000 ไลค์ด้วยนะครับผมแบบไม่ต้องเยอะพี่ไม่ตั้งความหวังอะไรหรอกคือแบบแค่แบบให้น้องๆแบบว่าได้เห็นหน้าพี่ก็พอใจแล้วนี่ฮะชุดนินจาสีเขียวนะครับกางเกงเขียวเสื้อขาว จะเรียกเขาว่านินจาเต่าก็ได้นะครับผมแต่มันไม่มีเต่านี่หว่าเรียกเขาว่านินจาแล้วกันนะครับสวัสด นินจาสวัสดเคยได้ยินปะ โอเคสุ่มเลย โอ้ดอกแรกเกลือ ฮึบ เอ๊บโอ้โหเมื่อกี้นึกว่าจะได้ยังไม่ได้ครับ ต่อ น้องๆหนูๆพี่แบบดวงไม่ค่อยดีเลยอะ พึบโอ้โหสเก็ตบอร์ด อันนี้อะไรครับเนี่ย โอ้โหอาร์ค โอ้โหเปลืองเพชรมาก <coughs> โอ้โหน้องๆเปลืองเพชรมาก โอ้เปลืองเพชรมาก มาหน่อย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 โอ้โหยังไม่มาโอ้อะไรวะ มาหน่อยเฮ้ยหัวโอ้โห แม่งเอาไว้อันสุดท้าย โอ้ที่หลังมึงตั้งราคามันเลยครับ GM นะ คือแบบกูไม่ได้เล่นนานกูนึกว่าระบบสุ่มจะเปลี่ยนไปชิบหายแม่งเหมือนเดิม นะ ที่หลังอะตั้งราคามาเลยไม่ต้องให้สุ่มให้แบบว่าไม่ต้องให้ลุ้นหรอก ถ้าน้องๆคนไหนแบบว่าสุ่มครั้งแรกได้นี่คือโคตรดวงดีเลยนะครับ คือพี่ที่ดวงอัปปีดวงจันไร โอเคนินจาเขียวขาวละกันถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วก็ไปลุยกันในเกม Let's go boy คลิปนี้ก็ขอสัก1,000ไลค์นะครับกระทืบไลค์เอาตีนเหยียบปุ่มไลค์พี่ที มา ล่วงโอ้โห เกินไปหรือเปล่าพี่ตุ๋ยล่วงอุ้ยยัง ล่วงโอ้โหเกินไปหรือเปล่าพี่ตุ๋ย มาถึงก็เก็บไปก่อนเลยนะครับสวัสดีด้านล่างครับ นินจาเขียวขาว motherfucking girl motherfucker motherfucker motherfuck ยะ วิ่งไปไหน ตายอัดตัวโนหนึ่ง โอ้ด้านหน้ามีตัว ล่วง ลาดใครไม่รู้ นี่อะล่วงไปอีกมาดิก็มาดิ ก็มาดิครับก็มาดิวุกวุก โอ้ข้างหน้ายิงกันยับเลยครับผม อุ้ย ข้างบนหัวผมก็มีหนีก่อน ไม่ไหว พี่ไม่ค่อยมีอะไร พี่ไม่มีเลยวิกตองมีแต่ก้อนนี้ก้อนโตทุยมันร้องไงวะ มีแต่นี่ก้อนโต เฮ้ยข้างบนบ้านครับผม ข้างบนบ้านข้างบนบ้าน อุ้ยลงมาแล้ว นี่ไง <laughs> เรียบร้อย วิ่งมาโดนพี่ยิงนะน้องนะ เฮ้ย มีทอมสันด้วยมีทอมสันด้วยทุกคน เล่นทอมสันหน่อยเอาใจสายลูดหน่อย เอาใจสายลูดหน่อย น้องๆบอกว่าพี่ปืนทอมสันเนี่ยยิงมันนะลูดหัวมันเลยปืนเนี่ย ใครๆเขาก็ชอบวิ โหอัดตัวอย่าบอกใครนะพี่ยิงอัดตัวพี่กลัวไม่ได้รับความศรัทธาอุ้ยมันหนีไปแล้วหนึ่ง นี่ไงเข้าหัวน้องมันก็โดนหัวอยู่ มีคนขับรถหนีไปครับหนึ่งคนครับโคตรไกล นี่ไงจะหนีพี่ไปไหนล่ะเรียบร้อยอีก จะหนีพี่ไปไหน นี่แน่นี่แน่รวบสองไปเลยมาแถมนะมีตัวแถมด้วยนะจะมาช่วยเพื่อนนะโดนนะครับจังหวะนี้นินจาเขียวขาว ด้านล่างมีตัวหนึ่งครับ ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง ล่วงโอเคสวยไปเลยลุย นินจาเขียวขาว คุณผู้ชมครับ ดูเหมือนว่าเขาจะไปช่วยเพื่อน 2-3 ตัวเลยอะคุณผู้ชมพอรอดูนะ นี่ฮะอัดตัวครับ คุณ <laughs> ผู้ชมรอดูอัดตัวครับ เตียหัวเอาล่วงอัดตัวล่วงเอ้ยอีกตัวหนึ่ง ผีไม่มีลุยไม่ต้องมีแต่นี่การต่อ อัดตัว อัดตัวไป ยังไงเอายังไงจะไปไหนเอาวิ่งงงเฮ้ยมันยังไงอะไรยังไง นี่ไงหัวแตกไปดิครับหมดตี ฆ่าได้12เหลือ25แล้วตัวนี้จะเป็นตัวที่13คอยดูนะ รอดู โอ้โหไม่โดนหัวเลย อย่างวะ ไม่มีใครมาช่วยนายเลยเหรอ เฮ้ยไม่หลุยวิกตองมีแต่นี่กันโอ้โหติดปากเลยแม่งไม่น่าร้องเลย ผมโดนไวรัสนะครับ แล้วตอนนี้ก็เหลือ28 28หรือ26วะ26นี่อะล่วง ไปดิยังไง มีคนมาช่วยไหม มีไหมมีไหม คือแบบว่าพี่ยิงหัวไม่คมเลยน้องความคมพี่หายไปไหนวะ ทำไมพี่ไก่พี่กากอย่างนี้วะเฮ้ย โอ้ไม่พอใจกับฝีมือตัวเองแล้วว่ะพี่จะไปแบบไปผูกคอตายแล้วแม่ง ไม่พอใจ พี่เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานมากเลยอะครับทุกคนตอนนี้ก็เดินมาเหลือ24นะไม่เจอคนเลย เฮ้ย ล่วง อัดตัวก็ได้ตายเหมือนกัน <laughs> อย่าคิดว่าพี่จะยิงเป็นแต่หัวยิงตัวพี่ก็ยิงได้นะ นินจาเขียวขาว เฮ้ยชั่วเข้าหัวไปเด้ นินจาเขียวขาว จังหวะนี้ครับวิ่งจุจะจุจะจุจะอะจุอ้าตั้งไอวอยังไงช่อ เฮ้ยซุปเปอร์ฮ่าล่าย่อยังไงเจ้ายังไงหนุ่ม หลบอยู่หลังต้นไม้มันไม่เฟี้ยวเลยไม่มีไอวอหรอ เฮ้ยชิบโยกตั้ง ล่วง เหมือนจะไม่มีใครมาช่วยเขาเลยนะครับ มีไหม ถ้าไม่มีจะไปแล้วนะ ดูเหมือนจะไม่มีนะครับเฮ้ยด้านหน้าวิ่งตัวหนึ่งครับไกลๆเห็นไหมโอ้ย ยิงแม่งก่อนเลยเปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบฮะ ทุกคนครับ ผมว่ามันหนีไปแล้วแหละ มันไม่น่าจะอยู่แล้วนะครับ พี่จะกลับมาสร้าง clan CGG น้องๆรอติดตามชมเลยพี่จะกลับมาแบบบู๊ clan ใหม่บิว clan ใหม่ใครที่อยากเข้า clan พี่ก็เตรียมตัวพี่จะเปิดสอบด้วยนะ เดี๋ยวขอยิงหัวไอเวนนี่ก่อนมันจะตุ๋ยพี่เนี่ย มันอยู่บนป้อมมันจะตุ๋ยพี่ clan CGG ของเราจะกลับมาพังงาด พี่จะทำ clan ใหม่ รอดูเลยนี่แน่ นี่แน่ เข้าหัวไปเด้ ใครที่จะอยู่ clan พี่ก็เตรียมตัวเตรียมใจกันให้ดีเลยครับพี่จะกลับมาพังงาด Free Fire ใครที่อยากจะเป็นแบบ ราชาก็เตรียมตัวเฮ้ย พี่จะพาน้องแบบว่าไป test กับไอ้คนคนหนึ่งอะ ที่แบบว่ามันชอบแบบ อุ๊ย เดี๋ยวค่อยคุย ที่มันแบบว่าแบบมันชอบแบบอุ๊ยเดี๋ยวค่อยคุย แม่งเดี๋ยวฆ่าแม่งก่อน ไอ้เวนเอ้ย มานี่ดิ ขัดขวางการคุยกับคนดูกูเฮ้ย ไม่หัวเลยเว้ยฝีมือแม่งกากลงมากเลยอ่ะขอบิวฝีมือสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะฝีมือน่าจะกลับมาอยู่ อึ๊บเรียบร้อย พี่จะพาไปเจอไอ้คนที่มันไอ้โนวงโนวันอะไรนั่นน่ะที่มันชอบหนึ่งหนึ่งชอบแอ๊กแอ๊กอ่ะเดี๋ยวพี่พาไปตบมันนะครับ ขอขุมกำลังโหดๆ โอ้ยมันแอบอยู่หลังล้ออ่ะมันยิงยาก มีไอวอลด้วย จะไปไหน นี่ไงเข้าหัวไปได้ ไอคนที่มันบอกอะไรอะราชา Free Fire No One อะไรนั่นน่ะไอ ซูอะไรนั่นน่ะซูนี่อะไรนั่นน่ะทุกคนเดี๋ยวพี่พาไปตบมัน เดี๋ยวนี้มันชักจะเหิมเกินไหมเนี่ย เอาแบบว่าแบบขอตึงๆเลยนะเดี๋ยวพี่จะเปิด test clan นะเดี๋ยวพี่จะทำคลิปขอตึงๆเลยนะกลุ่มกำลังแบบยุคใหม่ของพี่แบบตึงๆเลยแบบยิงหัวเลยอะ นี่ไงยิงอยู่ได้ ล่วงไปหนึ่งครับ นี่ไงยิงอยู่ได้ล่วงอีกหนึ่งครับ เอาไม่โผล่แล้วหรอ ผมไม่มีช่องให้ยิงเลยวะทุกคน ไม่โผล่แล้วหรอ โอ้โห ขอปุ่มแดงเม็ดเดียวขอเม็ดเดียวเอ้าไม่โดนได้ไงวะ เอาเฮ้ย เอ้า ปุ่มขึ้นสีแดงแต่ยิงไม่โดนอะไรวะ ไปก่อนดีกว่าครับคุณผู้ชม วงมันจะบีบไงเดี๋ยวมันต้องมาแน่นอนเฮ้ยมันมี snipe มันมี snipe นี่ไงกลางหัวไปเลย หมวกสามเอาไม่อยู่เจอ snipe กระบอกนี้เข้าไป เจอ snipe มังกรเฮ้ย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 ไอ้หนุ่ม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 เอ็งชักจะมากเกินไปแล้วไอ้หนุ่ม เอ็งมีปืนจิ้วจิ้วใช่ไหมเอ็งจะยิงกันได้อีกกี่น้ำวะพี่ถามเอ็งหน่อยดิ ลงมาได้แล้วพี่รอเอ็งอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์เกือบตาย นี่แน่ยิงตูด อุ้ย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  ไอ้บนเป้าก็ยิงจังเลย โอ้โห เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะโดดลงมากูจะยิงให้ด้วยมาเนี่ยเฮ้ย ตีเขาหัวไป2 เม็ดสวย บนป้อมต้องลงแล้วจังหวะเนี่ยจะลงไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยหมอกบีบตายซะหมอกบีบตายซะแบบเนี้ย นายยังไม่ลงจริงใช่ไหม เฮ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้ว เฮ้ยไม่โดนเลยเว้ย ล่วง งัดหัวครับแบบว่าอยู่นอกหมอกพี่ก็แบบยิงแต่หัวอ๋อมีคนตายหมอกไปคนนึง เสียเวลาจริงๆอ่ะพวกมึงเนี่ยอุ้ยข้างบนครับคุณผู้ชม มีตัวคาลัดช็อตไปหนึ่ง นี่อะล่วงไปอีกหนึ่งนี่อะล่วงไปอีกหนึ่ง นี่อะล่วงไปอีกหนึ่ง ก็มาดิครับ ดูชื่อด้วยใคร comeback ดูชื่อด้วยครับ โหช็อตเมื่อกี้นี่เวอร์เวอร์ไหมเวอร์เวอร์เวอร์แล้วเวอร์แล้วเวอร์แล้ว อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตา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 ย ใจเย็นน้องใจเย็น ไอ้น้องใจเย็น เอ็งใจเย็นเย็นกับพี่ก่อนทุกคนผมอย่าตาย มันจะมาฆ่าผมแล้วครับน้องๆหนูๆ มาสิ มาสิ เอออุ้ยอุ้ย ล่วง ใจเย็น วงบีบครับวงบีบวงบีบวงท้ายด้วย อุ้ยโอ้โหเกือบตาย ตึงครับตึงตึงอยู่ตึงอยู่ นี่มาเด้ก็มาเด้ ก็ไม่เท่าไหร่เลยไอ้น้อง ก็อย่าลืมมา test clan พี่กันนะครับติดตามรอชมคลิปหน้านะครับพี่จะบอกนะว่าต้องทำยังไงบ้าง